สวัสดีครับพบกับผมในช่อง Zx Boy นะครับผม วันนี้เราจะมารีวิวเซิร์ฟ block mc dot com นะครับผมสำหรับคนที่ไม่มี ไอ ดี แท้เล่นเซิร์ฟ Hypixel เล่นเบสบอลเซิร์ฟ Hypixel นะครับผมมาผมมีเซิร์ฟนี้แนะนำนะครับผม อันนี้ไม่ได้ไม่เชิงโปรโมทเซิร์ฟนะครับมาโชว์เบสบอลนะครับผมว่าเหมือน Hypixel แค่ไหนนะครับผมมา แล้วก็จะมาเกิดตรงนี้ทับ register เข้ามาเลยมา ก็เลือกเบสบอลนะครับ คนเยอะอยู่นะครับ เยอะเลยแหละ นี่นะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็ให้เลือก double solo เดี๋ยวผมจะเล่นโซโล่นะครับ นี่มาโชว์นะ โอ้โห มันไม่ได้นะโซโล่มันเล่นไม่ได้ไหม มาเข้า double แล้วกัน นี่นะครับ มา ไปดูอ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนี่ย ความเหมือนของ Hypixel ก็ มันก็ไม่ได้เหมือนหรอกแต่มันเนี่ย อย่างนี้นะครับผมมา เดี๋ยวไปดูตอนเริ่มเกม ว่าเหมือน Hypixel แค่ไหน ตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมแล้วนะครับผมมา แล้วก็จะมา รีวิวเลยนะครับผม block mc dot com นะครับ ขึ้นไว้ให้แล้วนะผมก็ ดูเลยนะครับ ซึ่งคลิป คลิปล่าสุดที่ผมลงไปก็โปรโมทเซิร์ฟเดบลอตนะครับผมมา เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาโปรโมทไม่ได้มาโปรโมทนะครับ มาเล่นเบสบอลนะครับ มันมา Hypixel จริงๆนะครับผม แต่ก็แนะนำให้เล่น Hypixel นะครับ แต่คนไม่มีตังค์อะนะ มันก็ต้องทำใจว่ะ เหมือนผมเนี่ย ผมก็ไม่มีตังค์ มา แต่ก็เหมือนจริงนะ คนเล่นประมาณ เจ็ดพันกว่าคนนะ อ่าไม่เชื่อใช่ไหมดูเอง ดูกันเลย ซึ่งก็ตกฝรั่งกันมันๆเลยนะ ไม่ได้มีแค่ฝรั่งด้วย เป็นเซิร์ฟแบบ ก็ดีนะ ดีในระดับหนึ่ง เหมือน Hypixel มาก นี่ เหมือนจริงนะดู เหมือนจริง ผมก็มีอีกหลายเซิร์ฟที่เหมือน Hypixel นะครับ แต่เซิร์ฟนี้ผมคิดว่าดีมาก แต่ เครื่องก็ต้องแรงๆหน่อยนะครับ แบบเน็ตอะเพราะว่าคนเล่นแบบเจ็ดพันคนเลยนะ อันนี้ไม่ได้โม้นะ เดี๋ยวถ้าไม่เชื่อเดี๋ยว ถ้าไม่เชื่อก็ไม่ต้องเชื่อครับ เออจบแค่นี้ ไม่เหนื่อยมาก นี่ ก็ตกฝรั่งได้เลยนะ อุ้ยทำไมไม่ตก อุ้ยเมื่อกี้แหลกนับมา ผมอาจจะพูดแบบ ไม่ ผมอาจจะพูดแบบไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าแบบ ก็พูดไม่ดีไงโอ้ย แหลกนะ เน็ตต้องดีจริงๆนะ อันนี้ผมพูดจริงเลย ไม่เป็นไร มาได้อยู่ อันนี้ก็หนึ่งจุดแปดเดินได้นะผม เฮ้ยแหลก อ่ะในคลิปเห็นนะ มันก็เหมือน Hypixel นะ Hypixel แหลกกว่านี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยแหลกไหม เราต้องดูเวลาข้างบนนะ โอเค ถ้าเวลาเดินเร็ว ผมว่านะผมตายแล้ว เฮ้ยเนี่ยตายแน่เลย กูไม่ไปแล้ว ขอต่อขึ้นที่สูงก่อน แหลกนะ เมื่อกี้มันมาเก็บ emerald เราก็จะไม่มี emerald โอเคนะ เซิร์ฟนี้ก็มีประมาณนี้ อย่าลืมกดไลค์หยอกหยอก นี่นะเซิร์ฟนี้ก็ แล้วก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว มี Block Party ด้วยนะ เออเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะมาเล่น Block Party อะไรอย่างนี้ Hide and Seek ก็มีนะ มีแบบหมดอะเกือบหมดของ Hypixel หรือหมดเลยก็ไม่รู้ Murder ก็มีนะ แต่จะไม่เหมือน Hypixel นะแต่ map เหมือน โอ้โห มันต่อมาอย่างนี้เลยเหรอเจ้าน้องสาว เฮ้ย บ้านมันกันได้โง่มากๆ อ้าวไว้แตก จบเลย เฮ้ยแต่มีของให้เราอยู่ นี่ เซตนี้เราจะแลก อุ้ยแลก อย่าลองหน ที เอ็น ที บล็อกไม่พอแน่นอน นี่นะ ที เอ็น ที แค่สี่โกเท่านั้น ไม่ต้องของ Hypixel กี่โกนะ เพราะว่าก็ไม่เคยเล่นนะ มาตอนนี้เราก็มาถึงบ้านแล้วนะผมเมื่อกี้หยุดคลิปไปนิดนึงนะ ก็เดี๋ยวคลิปมันยาวไงเออ มา เฮ้ยสีเกร สีเกร ปุ๊บอืม อุ้ยแหลก เอาเตียงมันแตกแล้ว เอ้า เกแตกแล้ว แล้วผมวาง ที เอ็น ที เพื่อเอ้ยอัดยังวะเนี่ย อ๋ออัดแล้วโอเคมา วาง ที เอ็น ที เพื่ออะไรเพื่อ โอเคนะเมื่อกี้ก็หยุดนะผมเพราะว่า ก็ธุระส่วนตัวนะ ไม่ใช่ธุระหรอกก็ เอ้ยไม่ต้องพูดหรอกไม่พูดทำไม แม่เรียกไป พูดเพื่อ มาไปต่อเลย ตอนนี้ก็เพื่อนเราแบกมากนะเราจะชนะ ปุ๊บ จุ๊บนี่อ่ะเพื่อน นี่ skin เราก็เท่นะเนี่ย มา ตอนนี้เราก็จะ อย่างนี้ เปลี่ยนดาบหน่อย ไปบุกแค่นี้ฟู เออผมอยากลองแบบ ที เอ็น ที จัมอะไรอย่างเงี้ยคือแบบทำไม่เป็นอะ แต่เคยทำแล้วนะแม่งตกทุกรอบเลย ช่วยผมว่าอย่าเพิ่ง โอเคมา ต่อ อุยาอุยาอุยา มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับ เซิร์ฟเดเวลลอครับโอ้ยไม่ใช่ เซิร์ฟบล็อกอะไรสักอย่างผมลืม อันนี้เป็นมุกของผม เยสไม่เห็นกู เฮ้ยไอ้เหี้ย ขุดเตียง อย่างไรก็ได้เตียงอะไม่อยากจะโม้ โหดอยู่แล้วนะโหดอยู่แล้ว เพื่อนแม่ง เอ เอฟ เค อ่ะอ๋อ โอ้โห มา เราขุดเตียงมันได้แล้วเราก็ ดาบหินไปนิดนึง ตอนนี้เราต้อง พี วี พี แล้วแหละเราเหลือเลสใช่ไหม ได้ เจอเราแน่เลส ไป ผมว่าไม่พอว่าบล็อกอะ เดี๋ยวฟาร์มก่อน รอฟูฟูกันละกัน ตอนนี้ก็เหตุการณ์ฉุกเฉินนะยังไม่ฟูนะเลสมาแล้วนะผมนี่ เพื่อนเราบุกกับเลส ตอนนี้เราต้องแบบ ไงดีไปเลย อันนี้คือเหตุการณ์ฉุกเฉินของผมจริงๆเลยนะ ต้องไปช่วยเพื่อน เรายอมทำเพื่อเพื่อนได้เว้ย ยอมชนะเพื่อเกมได้ ผมว่าเราไปไม่ถึงว่ะ ผมจะทำอะไรรู้ไหมดูเอา ไม่ถึง อู้ยนึกว่าไม่ติด ปุ๊บ แล้วก็ลงมาทำไม ปุ๊บเลือแตกอุ้ย นี่ ก็ ขุดไปเลย อุ๊ยอุ๊ยเลดเลดทำอะไรทำอะไรทำอะไร ทำอะไร ทำจริงทำอะไรทำอะไรทำอะไร ได้เตียงอีกแล้วโหดเกินบางทีอะ อะก็ดูฝีมือเอาเอง ถ้าไปตบในเซิร์ฟ Hypixel จะขนาดไหนวะ อืม ไป แค่นี้แหละ เราต้องเป็น ตอนนี้ผมว่านะ cyan น่าจะแบบ น่าจะแบบ full แล้วเราไป cyan มาตอนนี้ต้องเล่นให้จบ ตาเดียวก็พอแล้ว อัดคลิปมาเก้านาทีบ้าตาย ตอนนี้คือแบบ คลิปแม่งรวดเร็วเกิน เอาวะ ขอฟาร์มก่อนละกัน ตอนนี้ก็ ไม่ฟูสักเท่าไหร่นะแต่ก็ สำหรับผมก็ฟูแล้วอะ คือเอาตามความจริงกันเตียงแค่นี้แม่งขุดง่ายชิบหาย เราไปไซแอน เหมือนเดิม เดี๋ยวเลสเราค่อยไปเคลียร์ก็ได้ เฮ้ยแต่ว่ามันอยู่ใกล้ ไปไปไซแอนก่อนเชื่อผม มันอยู่คนเดียวด้วยไงประเด็น อยู่ไหมวะ ไซแอนไม่อยู่วะ ไปไหนวะ เฮ้ย ขอตัวหามันก่อน ผมไม่รู้ในกล้องเห็นทันเปล่าพอผมหยุดคลิปปุ๊บ อยู่ดีๆเตียงผมแตก จังหวะนี้เราต้องแบบ อ่าไซแอน ไซแอนใช่ไหม เล่นงานผม มาดูวิธีฉลาด สองศูนย์สองหนึ่ง เห็นปะวะ แอบอย่างนี้แหละ มาแล้วมาแล้วไปฝั่งนั้นวะ เฮ้ ปึ๊บ จุ๊บลง ผมว่านะผมมีโอกาสแตกสูงนะ ปึ๊บ จึ๊บแล้วก็รอมันมา ดักมันเลย น่าจะไม่เห็น นี่ รอมันมานะมันมาได้แค่ทางนี้ทางเดียว ถึงมันจะไปที่อื่นได้นะยกเว้นถ้ามันต่อถ้ามันต่อก็ แผนนี้ไม่สำเร็จ แล้วถ้าคนมาข้างหลังเราก็ มันก็ นี่นี่มันต้องมาทางนี้ทางเดียว เอ้ยเอ้ยเอาไงเอาไง อีเหี้ยเอาไง มันหาอยู่มันหาอยู่ ยังไงต่อจ้าน้องสาว มาไหม เชี่ยรู้เหรอวะ เนียนแล้วนั่นเนี่ย หรือว่ามันดูคนนั้นอยู่วะ โอ้โห ไม่กล้ามาทางนี้ เอ้ย ไม่กล้ามาว่ะตอนนี้หยุดคลิปไม่ได้นะต้องกดปุ่ม R นะ ก็คือปุ่มชิปนั่น โอ้โห ไม่กล้ามาว่ะ เฮ้ยมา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  เห็นว่ะ เห็นว่ะ โอ้โห บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้ากดติดตามด้วยจะห้าสิบ subscribe แล้วเว้ยเป้าหมาย ก็คือห้าสิบ subscribe